วันจันทร์ที่วันที่ 6 พฤษภาคมนี้หนังสือพิมพ์เดลี่เมล์เปิดเผยอันดับการนัดหมายอย่างเป็นทางการของสมาชิกราชวงศ์ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน เจ้าชายวิลเลียมทรงนำหน้าสมาชิกในครอบครัวในวัย 88 ปี มันเป็นนิสัยสำหรับเธอเจ้าหญิงแอนทรงเป็นผู้นำในการจัดอันดับจำนวนการนัดหมายอย่างเป็นทางการที่ดำเนินการโดยสมาชิกราชวงศ์เมื่อต้นปี 2567 น้องสาวของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ทำงาน 68 วันและทำตามข้อผูกพัน 172 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ตามที่ระบุในเดลี่เมล์วันจันทร์ที่วันที่ 6 พฤษภาคมนี้ ปริมาณงานเพิ่มขึ้น 2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วในรายการนี้ เป็นเรื่องง่ายที่จะเห็นว่าราชวงศ์กำลังเผชิญอะไรอยู่ เนื่องจากเจ้าชายวิลเลียมมีเวลาทำงานเพียงไม่กี่วัน ในความเป็นจริงลูกคนโตในพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ทำงาน 17 วันและเขาอยู่ข้างหน้าดยุคแห่งเคนต์ ลูกพี่ลูกน้องของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 และมีอายุ 88 ปีบุตรคนหลังนี้ด้วยภาระผูกพัน 28 วัน ทำให้พระองค์ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เช่นเดียวกับดยุคแห่งกลอสเตอร์วัย 79 ปี ซึ่งทำงาน 19 วันในช่วง 4 เดือนแรกของปี เจ้าชายวิลเลียมทรงนัดหมาย 28 ครั้ง เทียบกับ 50 ครั้งในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ราชวงศ์ไม่พอใจในปีนี้ น้องชายของเจ้าชายแฮร์รี่ชั่วโมงทำงานเพื่อดูแลภรรยาและลูก3 คน ครั้งแรกในขณะที่เคทมิดเดิลตันกำลังพักฟื้นจากการผ่าตัดช่องท้องใหญ่ และหลังจากนั้นตั้งแต่เธอเริ่มรักษามะเร็งรูปแบบหนึ่งซึ่งยังไม่ทราบที่มาของต้นกำเนิด เนื่องจากปัญหาสุขภาพเจ้าหญิงแห่งเวลส์จึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการใดๆ ได้ตั้งแต่ต้นปีถ้ากษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ทรงงานไม่กี่วันนั่นเป็นเพราะเขากำลังรักษาโรคมะเร็งเช่นกัน พระสวามีของพระราชินีคามิลล่ากลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อสาธารณะอีกครั้งในวันที่ 30 เมษายนซึ่งยังไม่เป็นเช่นนั้นสำหรับพระสะใภ้ของพระองค์ที่ยังคงดูแลตัวเองให้พ้นจากสายตาใคร่รู้ เจ้าหญิงแอนทรงแสดงความสำคัญของพระองค์ต่อสถาบันกษัตริย์ที่ป่วยหนักด้วยการเข้ารับพระราชภารกิจ1 ใน 3 ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ จำนวนการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการของสมาชิกราชวงศ์ลดลง 25.6% ในช่วง 4 เดือนแรกของปี เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ระบอบกษัตริย์ที่เข้มงวดซึ่งพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ทรงปรารถนานั้นย่อมมีความกระตือรือร้นน้อยลงเมื่อสมาชิกคนสำคัญ2 คนป่วย